ก็ใช้ตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็ซื้อเพิ่ม เนี่ยค่ะ
ค่ะ
balancing มาใช้
ค่ะ
ก็ ใช้ไป แล้วก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้หยุดวันเว้นวันวันเว้นสองวันอ่าทีนี้ก็
ค่ะ
เริ่มยุบ
อ่า เห็นผลทันตา ต้องกลับไปใช้ตัวเดิมก่อน เพราะว่าตอนแรกเลิกหักดิบ
ค่ะ
เลิกเลย
เลิกเลย
<laughs> เลิกเลยเป็นทุกคนไม่มีใครเก่งกล้าสามารถเอาชนะได้ค่ะ
พอวันเว้นวันวันเว้นสองวันก็เริ่มยุบยุบยุบแล้วก็ตอนนี้หนูใช้วันเว้นสองอาทิตย์
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทิ้งทั้งหมดหรอก
ค่ะทิ้งได้แล้ว เพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยพอวันเว้นเจ็ดวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า เลิกได้เลย แต่ของหนูอ่ะหนูจะเอามันแหมบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าลืมสิว่าเราน่ะรับมันมายี่สิบปี นี่มาใช้เนี่ยหกเดือนหกเดือนโดยไม่ทำอย่างอื่นช่วยเลยนะ ไม่ลดความโกรธ ไม่ทำอภัยทาน ไม่ทำบุญให้ทานเท่านั้นรอพาเมล่าอย่างเดียวในรายเนี้ยหกเดือนเนี่ยโอ้โหนี่แบบได้อย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย แต่หน้าใสนะ หน้าใส
นี่แค่ใช้ตัวมิราเคิลอย่างเดียวหน้ามันก็นุ่มแล้วนะพี่ตอนต้นก็ไม่เชื่อต้องบอกว่าตอนต้นมิราเคิลมันก็น่าจะเหมือนแบบเซรั่มทั่วๆไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอ่าฮะฮะ
แต่พอเราได้แบบไงดู ศึกษาของพระอาจารย์รัตน์นะคะพูดถึงพลังปราณแล้วก็มโนธาตุอย่างเงี้ยเราก็
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
ลองใช้ดูเช้าเย็นหรือว่าอะไรก็มีความรู้สึกเออหน้ามันมีความรู้สึกใสขึ้นนุ่มขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ อืมมีอันเขาผิดหูผิดตาแล้วมาให้เราเห็นนะมีไหม
ก็มีอันนี้มีฝ้า
อืม
ฝ้าเขาก็ดีขึ้น
อืม
ก็มี
คุณสุอะสวยมากเลยนะเที่ยวเนี้ยจริงนะเนี่ย
มีอะไร ก็เพราะว่า
ใช้อะไรมั่ง
ก็เพราะสินค้าของพี่แหละ ไม่อยากจะคุย
ใช้อะไรมั่งอะใช้อะไรมั่ง
ที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะที่ใช้ประจำเนี่ยก็จะมีอะโลเวล่ามิราเคิลใช้เช้าแล้วก็ใช้กลางคืน
อ่า อืมแต่โอ้โหหน้าเปลี่ยนมากเลย
แค่นั้นแหละ ก็พอแล้ว
เด้งเลยนะหน้าเด็กไปมาเยอะ
ต้องบอกว่าสินค้าเขาไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ต้องไปใช้ อะไรเยอะมากมายอะเพราะว่าสินค้าทุกตัวของเขามันมีคุณภาพอยู่แล้วอะ
อืม นมัสการค่ะ
ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา
สาธุ
นี้ถวาย
ถวายค่ะ
ถวายค่ะ
ของพี่เขาค่ะ
อุ๊ยดีจังเลยโชคดีได้มาทำบุญ
อ่า
เดี๋ยวจ่าย
พระอาจารย์รัตน์นะคะ
จ่ายค่านี้ก่อน
มีอยู่
จะได้ได้บุญเดี๋ยวนี้
อ่า
ทำทันที
อันนี้หนู
มีซีดีอยู่โยมา
เหรอคะอันนี้อันนี้ถวายแถมไป
อ่า
เชื่อมั่นเลยเหรอแค่ฟังได้เชื่อเลยเหรอ
เชื่อมั่นก็ก็ยังไม่เต็มร้อย
แต่ก็ทุ่มทุนสร้างมากเลย
แต่ก็แต่ก็ลองเพราะว่า
คู่ละสี่พันก็ซื้อ
ซื้อเพราะว่า
เก้าร้อยห้าสิบก็ซื้อ
ซื้อ
สี่ร้อยห้าสิบก็ซื้อ
ซื้อซื้อ
ซื้อหมด
ซื้อหมด
นี่ขนาดลองนะ
นี่ขนาด ก็คือซื้อหมดเลย
อ่า
ก็คือปกติก็ใช้ ก็มันมีแพงกว่านี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ใช้อยู่บางบางตัวมันก็แพงกว่าของอาจารย์
อืม ฮ่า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 
ล้างหน้าออกมาเช้า หรือเราเข้าห้องน้ำออกมาล้างสบู่สองอย่างก็คือสาหร่ายกับอะโลเวล่า
ค่ะ อะโล ค่ะ
ออกมาก็คืออุ้ยหน้าฉันเป็นสีชมพูแล้วนี่นาอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มเปลี่ยนเป็นเฮ้ยเริ่มสังเกตหน้าว่าเออตายแล้วหน้าฉันเป็นสีชมพูแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หน้าเรานะคงดีขึ้นจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยให้เขาหลอกมาเรื่อยๆ ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาไปใช้เขาก็บอกว่าเออเขาใช้แล้วเขาดีนะคือหน้าเขาใสเขาอะไรอย่างเงี้ย หน้า
เขาเขามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าก่อนจะใช้
เป็นฝ้า
อ๋อค่ะ
เป็นเครื่องสำอางที่มีธรรมะอ่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยพบพอดูแล้วก็เอออิ่มใจนะ
ค่ะ ค่ะ
พอดูแล้วมีความเอออิ่มใจแล้วเราก็อยากใช้นะเนี่ยคือพอใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้มาไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะถูกด้วยดีด้วย
ค่ะ <laughs>
<laughs> หาของถูกนี้มีราคาเซรั่มอะไรคะขวดสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
ค่ะ ก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแพงมากๆเนี่ยบางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียว
ก็คือตอนแรกพอดูนะคะพอดูเราก็เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะพอคุณน้อยพูดในทีวีอ่ะของของเรามีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยจนกระทั่งถึงพัน
ค่ะ ค่ะ
เออเฮ้ยแสดงว่าไม่ <laughs> ราคามิตรภาพ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ราคาก็โดนใจด้วยค่ะไม่ต้องไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้คือพอเห็นราคาปุ๊บโอ๊ยได้เลยตัดสินใจใช้ได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
พอใช้ไปเรามีความสุขนะคะสุขใจค่ะแล้วก็คอยดักติดตามคอยดัก
ค่ะ
ติดตามทุกอาทิตย์เลยพอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละครติด
<laughs>
ติดอะไรเงี้ยก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยได้ เนอะได้ได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทางผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ
หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือเราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ จำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
<clears throat>
ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะตรงตามนี้เห็นไหมคะ
เออต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยมันแดงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้น
มันมันมันนุ่มขึ้นอ่ะ คือรู้สึกว่าเออ
อันนี้เรื่องของผิว
อ่าผิวรู้สึกว่าเออมันไม่คือผิวเราก็ไม่เชิงว่าหยาบอยู่นะแต่ว่าเพียงแต่รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
มันเออมันลื่นๆมันใสๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้ต่อไปหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆเมื่อก่อนหนูสิวเยอะกว่านี้อีกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมหนูก็ใช้ไปใช้ไป มันก็หายไปเอง
ตอนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสนใจไง
อ่า
เออเออเห็นมันยุบอ่ะมันหายไป
ทีนี้ทีนี้เรื่องของใจได้ไหม
แต่หนูว่าหนูได้ใจมากกว่านะหนูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันแปลกตรงที่ว่ามันมีน้ำน้ำพลังปลามโนธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
เย็นลง ใจหนูเมื่อก่อนหนูจะร้อน
ชอบทานมะละกอเหรอคะ
หนูชอบมาก
ทำไมอ่ะอร่อยเหรอแล้วผลไม้ชอบอะไรอีก
หนูชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างโอ้โหหายากมากเลย
ชอบทานผลไม้กับเด็กคนนี้
แล้วผักอะทานเปล่าลูก
ถั่ว ถั่วลันเตาของชอบ
แล้วทานหมูไหม ทานกุ้งไหมปลาหมึก
ถ้ามะละกอนี่เป็นชามอ่ะ
อ่าแล้วหนูไม่ทานเนื้อสัตว์เหรอลูก
ไม่ทานนะคะ
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
ถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วหนูเอาโปรตีนมาจากไหนอ่ะ
สาหร่ายสไปรูลิน่า
จริงอ่ะ ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไร
เออเรียบร้อยออกทีวี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรธรรมชาติของเขา ทานสาหร่ายยี่ห้ออะไรจ๊ะ
ยี่ห้อของเราก่อน
เออยี่ห้อของในสวนจิต ของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เนี่ยเจ๊เตียงเนี่ย ใช้กี่วันแล้วเนี่ย
ใช้หมดแล้ว
ไม่กี่วันแล้ว
ก็เที่ยวก่อนครั้งแรกที่ลงอ่ะ
จำวันที่ไม่ได้แล้วเป็นเป็นเดือนไหม
เป็น
โอ้เดือน
ไปสุ่มเอาเบอร์ลูกชายเขาเข้า โทษนะคะอันนั้นใช่เกี่ยวกับรักษาฝ้าหรืออะไรดูแลผิวค่ะใช่ครับพี่มีปัญหาเรื่องหน้าพี่เป็นฝ้าทีนี้พี่จะใช้ตัวไหนแล้วมัน work อ่ะอ๋อใช้สบู่ครับสบู่สองก้อนทีนี้เลยก็บอกว่าใช้สบู่อย่างเดียวเหรอคะแล้วครีมตัวไหนมีไหมคะที่มัน work work ผมว่าใช้สบู่อย่างเดียวก็พอแล้วนะสองก้อนก็เห็นผลแล้วอะไรวะไอ้นี่ก็ไม่ขายอีกแล้ว อะไรวะ
บริษัทนี้
แล้วคนนั้นเป็นใครล่ะครับผู้หญิงที่เคยโทรอ๋อแม่อ๋อนึกในใจแม่มันก็ไม่ขายลูกไม่ขายแล้วกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย เสร็จแล้วก็พูดต่ออีก
เอาเอาเอาพูดแบบลักษณะไม่ค่อยไม่ค่อยยอมขายอะ
ไม่ใช่เขาอะน่ารักเขาไม่เหมือนแม่แม่เขาพูดนี่แบบโอ้โหกูมึงไปทำบุญก่อนอ่ะมึงจะซื้อไม่ซื้อเรื่องของมึงไม่ได้อยากขายให้เลยแบบไม่ได้ง้อเราเลยอ่ะ
เลย
ซึ่งบริษัทอื่นเนี่ยพี่เล็กคะพี่เล็กอย่างนั้นอย่างนี้นะคะโทรมาทั้งวันแต่อันนี้ไม่โทรเลยเราต้องโทรไปหาเขาอ่ะ เราเอาตังค์นึกในใจว่าไอ้ห่ากูเอาตังค์ให้มันทำไมมันไม่อยากได้ตังค์
เขาไม่ง้อใช่ไหม
บริษัทอื่นนะตามมาง้อเราแต่ทำไมเราไม่เอาอ่ะทำไมเราถึงไม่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 ตกลงกับเขาอ่ะ
เออ
ไอ้
เออ
พอถามอ๋อรู้อ๋อแม่ลูกกัน
ลูกก็ไม่ขาย
แล้วลูกเขาน่ารักลูกเขาพูดว่าไงรู้ไหม
เออ
อ่าผมว่าสองตัวนี้ก็ดีแล้วนะ เราก็นึกในใจกูใช้